ได้เวลาของ Green Report นะคะ วันนี้พาไปรักโลกกันในวัดนะคะ วัดเล่งเน่ยยี่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่วัดนี้ได้รับการยกให้เป็นต้นแบบของวัดสีเขียวด้วยติดตามกับคุณบอยธนพัตค่ะ
จะลดเกี่ยวพวกควันธูปนะครับ ก็จะมีการลดกระถางธูปเหลือกระถางเดียวนะครับ แล้วก็ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราก็จะลดไม่มีกระถางธูปเลยครับ ทั้งในตอนตรุษจีนแล้วก็ตอนทั่วไปด้วยนะครับ เราก็จะลดพวกกระดาษนะครับ เครื่องเงินทองอะไรพวกนี้ครับ กระดาษเงินทองก็จะลดไปให้น้อยที่สุดครับผม แล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าเกี่ยวพวกการใช้เป็น zero waste นะครับ zero food waste เนี่ยครับคือว่าการที่พระสงฆ์เนี่ยครับท่านฉันเท่าไหร่เนี่ยครับเราก็จะมีการกะปริมาณนะครับเพราะวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยครับถือว่าก็จะเป็นฉันเป็นมังสวิรัติแล้วก็เจเนี่ยครับคือเราก็จะ ลดเกี่ยวพวกคาร์บอนนะครับในตามเนื้อสัตว์ด้วยครับเพราะว่าเราจะไม่มีทานเนื้อสัตว์ด้วยครับ
งดธูปงดเผากระดาษเงินกระดาษทองไหว้ไม่ก่อฝุ่นการปรับเปลี่ยนการไหว้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ได้มีผลต่อแรงศรัทธาของผู้ที่เข้ามากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก้ชงในวัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่เพราะมีแต่ผลดีดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม วัดเล่งเน่ยยี่ได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบวัดสีเขียวปลอดฝุ่น PM 2.5 ลดคาร์บอนลดขยะ Zero Waste และยังเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนในพื้นที่ย่านเยาวราช
ทำเริ่มต้นในการที่จะร่วมมือจับมือกับทางวัดนะครับ ในการที่จะลดมลภาวะลดมลพิษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทุกวัดเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการเผากระดาษเรื่องของการจุดธูปนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมว่ามันจะก่อให้เกิดมลภาวะเกิดมลพิษด้วยนะครับ
หลังจากนี้จะขยายไปยังวัดอื่นๆเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมระยะยาวรวมถึงชุมชนเริ่มต้นง่ายๆจากตัวเองคัดแยกขยะทิ้งขยะให้ถูกที่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ